สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเล่น rtc นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่ผมใช้งาน อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล่นยังไง ในเบื้องต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ แอล อี ดี ดับนะครับ ผมเขียนเอาไว้ว่าถ้าเกิดวินาทีมากกว่า สามสิบ นะครับ ก็จะให้ แอล อี ดี ติดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ อ่า แอล อี ดี ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการต่อวงจรต่อยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ rtc ตัวนี้ก็คือ DS สามสองสามหนึ่ง นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเขาจะคุยกันผ่าน ไอ สแควร์ ซี นะครับ ซึ่ง ไอ สแควร์ ซี เนี่ยในตัวของ Node MCU ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในขาที่ หนึ่ง กับขาที่ สอง นะครับ ก็คือว่าเป็น เอส ซี แอล ในขาที่ ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ เอส ดี เอ นะครับ อยู่ที่ขา สอง นะครับ แล้วเราก็ต่อตัว R นะครับ สี่จุดเจ็ด เค นะครับ เพื่อเป็น pull up ให้กับไฟนะครับ ให้กับ signal นะครับ แล้วผมก็จะต่อขา ดี ศูนย์ เป็น แอล อี ดี เอาไว้นะครับ ตามรูปนี้เลย ทีนี้นะครับ เรามาดูที่โค้ดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวนี้เอาไว้นะครับ เป็นไลบรารีที่ผมเอามาเพิ่มโค้ดเข้าไปนิดหน่อยนะครับ จะมี example ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ทำการโหลดตัวนี้มานะครับ ผมจะตั้งที่ดาวน์โหลดตรงนี้เอาไว้อยู่ที่ตัวของดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ตรง Sketch นะครับ แล้วก็ไปที่ add zip นะครับ library นะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า ก็จะเจอตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ Open ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรา Open เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็มาที่ไฟล์ example นะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่ตัวที่เราโหลดลงมานะครับ นี่ก็คือตัวนี้นะครับ มาเข้าที่ example นะครับ ในกรณีที่ใช้ตัว lib ที่ผมทำขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องแก้นิดนึงนะครับ ก็คือว่าตัว clock นะครับ อ่า ตัวของ compiler ที่ผมใช้อยู่เนี่ย อ่า มีตัว clock ตัวนี้ที่ใช้ชื่อตัวแปรนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องแก้นะครับ ผมก็จะแก้ตัวนี้เติม s เข้าไปหนึ่งตัวนะครับ อ่า เราจะแก้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เรามาดูโค้ดกันเลย โค้ดก็คือในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เป็น library นะครับ แล้วเราก็สร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่ไปดึง property ของตัวใน library ของ DS สามสองสามหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะเอามาเรียกใช้นะครับ อ่า ทีนี้สิ่งที่ผมทำต่อนะครับ ก็คือว่าผมจะมี แอล อี ดี อยู่ที่ขาศูนย์ด้วยนะครับ ตามรูปที่ได้ ให้ดูไปข้างต้นนะครับ แล้วก็ในตัวของ Setup นะครับ ผมก็จะใช้ Serial Begin Baud Rate เก้าพันหกร้อย นะครับ เพื่อให้มอนิเตอร์ดูได้นะครับ ก็คือใช้อยู่ที่ เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็พอเวลา burn ครั้งแรกหรือเวลาเปิดครั้งแรกขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Micro Project Thailand นะครับ แล้วก็ตัว pin mode ตรงนี้อ่าเราก็ใช้ ดี ศูนย์ ตรงนี้นะครับ ตัวแปรนี้มาใช้ เสร็จแล้วสิ่งที่เราทำต่อเข้ามานะครับ ก็ให้ property ตัวนี้นะครับ ที่เราไปดึง library มาแล้วเราก็เรียกใช้ให้เริ่มทำงานนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เป็นการ set date time นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้เซตนะครับ เวลา burn โปรแกรมไปเนี่ย เขาก็จะดึง Data หรือดึงเวลาในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใช้ตัว clock ตัวนี้นะครับ ก็คือไปดึงเวลานะครับ มาเก็บลงตัวแปร t dt นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ตรงนี้เป็นการพิมพ์ออกมานะครับ ตัว dt ก็จะมีปี มีเดือน มีวัน มีชั่วโมง มีนาที แล้วก็มีวินาทีนะครับ แล้วก็ทำการ delay หนึ่งวินาทีนะครับ แล้วเราก็มาเข้า logic ว่าถ้าตัววินาทีนะครับ มากกว่า สามสิบ วินาทีเนี่ย ตัว แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเงื่อนไขอื่นนะครับ ก็คือว่าไม่ได้มากกว่า สามสิบ วินะครับ ก็จะดับนะครับ ก็คือตั้งแต่ สามสิบ วิลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะดับนะครับ แล้วก็ถ้ามากกว่าเท่ากับ สามสิบ วิ ก็คือตั้งแต่ สามสิบเอ็ด วิขึ้นไปเนี่ย ก็จะติดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ เวลาปัจจุบันเป็น ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ เนี่ย ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เป็นศูนย์นะครับ ไฟก็จะดับนะครับ อ่า ไฟก็ดับเรียบร้อยแล้ว ก็ตามเงื่อนไขนี้เลยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ